เริ่มต้นในเช้าวันนี้ก็ดูฝนฟ้าอากาศก่อนนะครับ วันนี้เปิดหน้าต่างบ้านออกมาเปิดประตูบ้านนะครับหันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือนะรู้สึกว่าลมจะแรงนะฝนวันนี้
ค่ะ ลมโอ้โหลมหนาวลมหนาวมา <laughs> เมื่อไร
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความกดอากาศ ต่ำหรือสูงอะ
ใช่ค่ะ
ความกดอากาศสูงนี่
ค่ะ
ความเย็นเป็นความกดอากาศสูงก็จะมาจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ก็ไปดูในพื้นที่ต่างๆกันนะคะ พื้นที่ที่เป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในแถบเหลืองๆยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่น้อยลงจากเมื่อวานนี้มีอยู่ที่พื้นที่ปัตตานียะลา แล้วก็นาราธิวาสด้วยนะคะ ส่วน ในการเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศต่างๆนะคะ มีการพยากรณ์อากาศออกมาด้วยประจำวันนี้เลย ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาคือช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ในช่วงของวันที่ 18 เนี่ยภาคใต้ตอนล่างเนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักบ้างบางแห่ง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วย อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะไปดูพื้นที่ภาคเหนือกันก่อน ภาคเหนือแน่นอนอากาศตอนนี้เย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะ อย่างที่พี่ถนอมได้บอกไปเมื่อสักครู่อากาศเนี่ยเย็นในช่วงเช้าๆก็มีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้าก็มีลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศา สูงสุดอยู่ที่ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสนะคะ ไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ อากาศหนาวเย็น อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ อากาศเย็นในช่วงเช้าๆกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ไปดูภาคใต้กันบ้าง ทั้งฝั่งอ่าวไทยเลยนะคะ ตอนบนเนี่ยอากาศเย็นในช่วงเช้า ตอนล่างฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบ้างบางแห่ง เช่น ปัตตานี ยะลา นาราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อย่างเช่น จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลด้วยนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นสภาพอากาศนะคะที่มาประมวลให้คุณผู้ชมได้รับชมกันช่วงเช้าๆนี้ด้วยนะคะ
ครับก็ยังต้องดูแลสุขภาพกันอยู่นะครับสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ